บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารปิ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยผุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆจะอะทโขจตุนังสุทธาวาสกายกานัง เทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นามะภรวาปุริโสสมทิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวอัตมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปณิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเนชาเจเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูทนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติ อปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยผุเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิปไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภควิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเอจิคิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสมิยถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาสิคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลาเผยโยปจสเตยตวะวเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานมันทัสนัง อเปเกสตมัตถขุง สหัสสัง อัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัทสุง อเปเกนันตมัตถขุง ทิสาสภาพุราอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจคุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิคันตาเต วิชานาถภิกขโวเย กิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายะขาคุภุมมากปิลาวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสะเหมาวตายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังภุยโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะขาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายยสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ยสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสปิต ตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณโก ปชิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูไวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโผนโรราชาสโนชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพโรสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสตราอาคูอาปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาขาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชชปัตตาจุจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสานหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนา สรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวเสติทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวกสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุทิสหสตัญจะภริพุตานังสเพเวโรนะมะจะนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคโมสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโสโมยจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตระทากายาสัพเพนนตามนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมัคคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมัคคุปรกิตานาคตนิสุริยปุรคิตวาอาคูมันทวาละ ลาหกา วสุนังวสโวเศโธสกปะขะปุรินโททัสเสเตนะทากายาสัพเพนนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมคิสิขาริวะอรินทกาจโรชาจะอุมมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอตุจา อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตจนทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุวิคูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตถากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวขานาสาสหโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสมทามัตตาหาราคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภวิสติทัสเสเตตระทากายาสัพเพนนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตตระทากายาสัพเพนนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุมิขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนันตวันนิโนนามันวาเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมคีลังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรมาปรมโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสสะประมะโรกานังมหาพรหมาทิติเทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถอิสระอาคูปัจเจกะวัสวัตติโนเตสัญจัสมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคณถะพันธะราเคนะมัทธมุทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุชิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจักสัพพังอวิญญายะวะวะคิตวานะจักขุจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอัตปัมมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาระวีตราเคหิปกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสเสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ